สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมา เข้าสู่ EP.11 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำไดโนเสาร์เลโก้กันอีกเช่นเคย มาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะเป็นเจ้าตัวไหน นี่ครับ อยู่ในถุง หน้าตามันเป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนอาจจะจำได้แล้วก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็คืออินโดมินัสเล็กนั่นเอง มันก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับ วันนี้เราจะรีวิวกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง แต่ว่า สีดำเนี่ยสวยไม่หยอกเลยนะครับ มาแกะห่อกันเลยดีกว่าครับ วันนี้จะรีวิวกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเคยรีวิวกันไปแล้ว นี่นะครับ ส่วนหัวของมัน นะครับ โอ้ น่ากลัวเลยครับ สีดำ ส่วนหัว ส่วนหางนะครับ นี่ส่วนหางพร้อมสลักเรียบร้อย สามารถหมุนได้นะครับ อันต่อไปนะครับ อ้าว พอนี้ ทางร้านที่ซื้อเขาได้ใส่มือมาให้แล้วนะครับ ตรงมือนี่ถอดได้นะครับ ถอดยากครับ ไม่ถอดดีกว่า เดี๋ยวของเล่นจะเสียหายนะครับ ถ้าเกิดไปดึงดันฝืนถอดมันออกมา ประกอบตัวกับหางเลยดีกว่านะครับ บอกแล้ววันนี้เราจะรีวิวกันแบบเร็วๆหน่อย ใส่หางก่อนเลย นี่นะครับ หางตัวนี้หมุนนั้นไม่ได้นะครับ ไม่นิ่มนะครับ ตรงนี้ไม่เหมือนกับอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้หางมันจะนิ่มนะครับ ตัวนี้หางจะแบบล็อก มีแค่ข้อเดียวนะครับ โอเค วางไว้ก่อน นี่นะครับ ใส่หัวให้มัน นี่ ก็เจ้าตัวนี้ก็ออกสู่สายตาประชาชนเรียบร้อยครับ นี่ก็คือร่างเต็มของมันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สีดำโฉบเฉี่ยวดีไหม นี่นะครับ ตัวใหญ่มากจริง มาลองดูดีกว่านะครับ เอาขยายให้ดูนิดนึง แล้วมาเทียบกับอีกตัวของเรานะครับ อินโดมินัส สีเทา หรือจะเรียกสี อะไรดี สีอ่อนกว่าละกัน นี่ ให้ดูขนาดกันนะครับ เจ้าตัวสีดำเหมือนจะเล็กกว่าหน่อยนะครับ ก็พอๆกันนะครับ แต่ถ้ามองในมุมนี้แล้วก็ตัวสีดำมันโฉบเฉี่ยวกว่ามากเลยนะครับ ถือว่าสวยจริงๆ ก็เหมือนจะบอกว่ารีบๆนะครับ แต่จริงๆใช้เวลาไปพอสมควรเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครั้งหน้านะครับ ว่าจะมีรีวิวอะไรกันมาอีก ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ